บุ๋มปนัดดา เทียบภาพอุ้มน้องอเล็กซ์กับน้องอันดาเมื่อ 16 ปีก่อน เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สายสตรองจริงๆสำหรับบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีที่ล่าสุดได้ให้กำเนิดลูกชายน้องอเล็กซ์แม่บุ๋มก็ลุกขึ้นมาเดินชิลนั่งแถลงข่าวได้ทันที และยังบอกว่าตอนนี้แม่พร้อมทำงานแล้ว ซึ่งหลังจากที่หลายคนรอคอยจะเห็นภาพน้องอเล็กซ์หลังจบการแถลงข่าว บุ๋มปนัดดาได้ออกมาโพสต์ภาพอุ้มลูกชาย พร้อมกับบรรยายความน่ารักของลูกชายไว้ว่า น้องอเล็กหน้าฟัดมาก แก้มแดงขี้โวยวาย แต่อยู่กับแม่แล้วเงียบ หลับทันที น่ารัก ซึ่งล่าสุดบุ๋มปนัดดาก็โพสต์ภาพเปรียบเทียบระหว่างน้องอันดาเมื่อ 16 ปีก่อน กับน้องอเล็ก ที่ทำเอาแฟนๆและคนบันเทิงต่างเข้ามาแซว และสิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือ แม่บุ๋มที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหน ก็ยังสวยเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆค่ะ ขอขอบคุณภาพจากคุณบุ๋มปนัดดา และแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ